สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับองค์หญิง Kaykai Salaider จะมาทับเรือนี่เลยค่ะ ไป
เอ้าไหนบอกพาครอบครัวมาเที่ยวแล้วเรือเล็กแค่นี้จะไปสนุกอะไรนะ
ก็ไปเที่ยวเรือนี้แหละ ไม่ต้องถามเยอะ
โอ้โห
ไปเที่ยวเลยดีกว่า
วันนี้เก๋พาครอบครัวมาเที่ยวครับบอกว่าจะมานั่งเรือยอชต์แบบพามานั่งเรือยาง ตลกมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ตะกล้องแล้วตะกล้องตามมาแล้ว
ไปค่ะ วันนี้นะคะ คุณยายเดี๋ยวองค์หญิงเก๋ไก่จะพาคุณยายไปเที่ยวแล้วก็พาไปแอบแซบนะคะ คุณยาย
เออไปก็เก๋บอกว่าจะพามานั่งเรือยอชต์ทำไมพาแม่มานั่งเรือยางอ่ะ
เอาก็นี่แหละที่บอกกับลำนี้แหละ
ใช่
แม่
นี่เลย
แม่จะต้องการอะไรเรือยอชต์มันแพงไม่มีตังค์
เรือยางกันชัดไปกี่โม
ล้อเล่นนู่นเราจะพาไปขึ้นเรือยอชต์ของจริงอยู่นู่น เอาคันนี้คันนี้
ว้าว
นี่เรือ I love yachting นะฮะ
อ้าว
โอ้
เรือยางเอาแล้วเอาแล้วเรือยางเราเอาแล้ว
คนบนนี้ว่ายน้ำไม่เป็นเยอะนะ
โอ้ย
ถ้าเรือจมไปพองตัวเลยถ้าเรือจมอ่ะ
ไอ้ฟอนต์ออกแบบ
ไปทำไงพองตัวไง
ฮะ
อ่ะไปทำดิพองตัว
ฮิปโป
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบนเรือยอชต์เดี๋ยวองค์หญิงเก๋ไก่จะพาทัวร์เรือนะคะพาทีมงานและครอบครัวทัวร์เรือ
อ่า
ยังไม่รู้เลยว่าบนเรือมีอะไรบ้างเราไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวขอแนะนำนี่นะคะคนขับเรือของเรานะคะไม่ใช่ค่ะนี่คือองครักษ์ขององค์หญิงเก๋ไก่นี่คือพี่ชายที่แบบว่าเล่นกระโดดเตะต่อยกันตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
เอ้ย
อ๋อคนนี้นี่เองคนนี้นี่เอง
อย่าน้อง
น้องใช่ไหมขอบอกเลยว่าไม่ทำคลิปเที่ยวกับครอบครัวนานมากถ้าทำแบบทำทั้งทีเก๋จะร่าเริงไงเพราะเก๋ชอบ
ใช่
อืม
จำได้ไหมตอนที่ไปทะเลแหวกสมัยนั้นนะคะยังแบบว่าไปเที่ยวกับทัวร์ยังไม่พี่ตังแบบมาขึ้นเรือยอชต์เองเลยค่ะ
ถ้าเป็นสมัยนั้นใช่ไหมขึ้นเรือมาแบบนี้จะมีใครไม่รู้จักเต็มเลย
อ่า อ๋อ
แต่ตอนนี้แต่ครอบครัวครับ
ส่วนตัวส่วนตัว
พอมีตังก็ซื้อให้แต่ครอบครัวครับ
อุ้ยทำไมนี่ใครทำไมโม้จังเลยอะคะ
เจ้าชายไงเจ้าชายเอง
เจ้าชายอะไรหัวเขียวแมลงวัน
อะไรวะ
เจ้า
เขาไม่ออกตังค่าเรือยอชต์ให้หรอ
อ้าว
เฮ้ยเป็นไรคะ
งอน
ลงไปเลยค่ะลงไปเลยค่ะลงไปเลยค่ะ
เฮ้ยตก
ไป ไป
โอ้โหตกใจเลยเมื่อกี้เนี้ย
เพื่อนเล่นอ่ะเพื่อนเล่นอ่ะเฮ้ยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนเอาโทรศัพท์มาขอตังค์มา ไป เป็นอะไร โอ้ยคุณลงไปทำไมอะคะ อย่า รู้แหละว่ามันว่ายน้ำเป็นแต่ว่าห่วงโทรศัพท์ เดี๋ยวพังอีกเว้ย
<laughs>
เก๋กลัวอะไรเก๋
อ๋อไป
ห่วงโทรศัพท์จะพังอะดิเอาโทรศัพท์มาวางก่อนแล้วจะไปไหนก็ไป
เชื่อเขาก่อน เอาไม่ได้ห่วงเขาตกน้ำเหรอ
เขาไม่ห่วงหรอกไปว่ายน้ำเป็น
เฮ้ยสนุกมากเลยมันมีที่
จ๋า
จริงเหรอไม่ดีวะดีวะ
ใช่ ดีดีตอนเย็นนั้นเราไปเล่นกันนะตอนนี้
อ๋อ
อ่า
ร้อนมาก
ก่อนอื่นเปิดพระดอตำหนักก่อนนะคะ ที่นี่ที่ไหนเหรอคะเนี่ยโอ้โห มีพระที่นอนมีพระที่นั่ง
โอ้
มีพระทีวีมีพระอะไรเต็มไปหมดเลยอ๋อเรามาดูพระห้องนอนดีกว่า
นี่พาห้องนอนใช่ไหม
อุ้ย ใช่ค่ะนี่พักนอนนี่พักห้องน้ำ
เปิดเข้ามา
ไอ้ยะ จันเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยบนเรือมีห้องน้ำอย่างนี้เลยเหรอครับท่านผู้ชม
ใช่เนี่ย flush เดี๋ยวชักโครกนะคะนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน้ำหมดน้ำมันอาจจะมีจำกัดบนเรือตบเจ้าหญิงโชว์เลย
ไปค่ะเดี๋ยวองค์หญิงจะพาไปทัวร์ห้องต่อไปเลยนะคะ
ห้องน้ำ ก็จะสไตล์ปั๊มๆหน่อยครับ
โอ้มีห้องนอนอีกห้องนึงเหมือนกันนะคะ
ให้ตายเถอะบนเรือยอชต์มีแอร์
ว้าว
ทำเป็นเล่น
แทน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 อ้าวนี่คือชั้นสองขององค์หญิงนะคะเรือนี้ก็ยังบอกว่าสดชื่นเหมือนเดิมเลยโอ้ย มากี่ครั้งก็รู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านเลยค่ะอยู่ในพระตำหนักของเรา
อุ้ย ตกใจ
ทำไมองค์ชายทำกับองค์หญิงแบบนี้ฉันฟ้องเสด็จแน่แน่
เก๋ฟ้องแม่เหรอ แม่บอกอย่าแกล้งเก๋ เรือพจมานอะ
เสด็จย่าเป็นไงบ้างคะเที่ยวเป็นไงบ้าง
เย็นสบายดี มีความส
ผ่อุนคลายไหมคะคุณย่า
ข ผ่อนคลาย
เดี๋ยวพี่เขาจะพา บังคับเรือเข้าไปนะคะไปให้อาหารลิงที่เกาะตรงนู้นนะคะก็คือเราไม่มีแล้วก็จะไปกับพี่เขา
โน่น อ่า
I love yachting นะคะไป
อ่า
เฮ้ยถึงเกาะแล้วโอ้ลิงเต็มเลยลิงถ่ายรูปกันมา
เยอะเยอะมากเลย
เฮ้ยมันรู้เราจะมา
โห นี่คือไล่หรือเรียกเลย อ๋อนี่คือเรียก
เฮ้ยเก๋ไปบีบแต่เก๋ไปบีบแต่เรียกแล้ว
บีบแต่ตรงไหนคะ โอ้ยเราบีบแต่ให้น้องมาแล้วเราจะให้อาหารน้องลิงกันนะคะบีบแต่เรียกลิงค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปให้อาหารลิงกันเลยไป
ขึ้นเรือเหรอ
เออมันว่ายมาขึ้นเรือ นี่ไงมาแล้วมันว่ายมาขึ้นเรือ
เฮ้ยเฮ้ย
เออมันขึ้นเรือ
เก๋
ลิงนะ
ลูกสาว อุ้ยดูดิอันนี้ดูเจ้าเผ่าเลยนะเนี่ยอุ้ยดูดิ อุ้ยหิวมาก
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ ตัวนี้บุฟเฟ่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีแต่ถุงอันนั้นน่ะ
ให้เลย มือให้ไปเลย
ใครโยนตรงนี้เฮ้ย
เฮ้ย
ไปต้องให้
เก๋ถือไว้
อย่าเอาไปนะ
ลงเลย
อุ้ย
เก๋ถือแล้ว
รับแน่นมาก ลูกรับให้ดีนะเอาไปลูก
จะมีห้อยมา
อุ้ยดูดิสงสารว่ะเฮ้ย
เกลือเลยที่น้ำทะเลนะ
พี่ มีแค่นี้เหรอดูดิเฮ้ยดูดิเห็นไหมตัวใหญ่มันไม่ให้ใครกินเลยอ่ะโอ้ยอดเลยตัวเองอ่ะอดเลยเดี๋ยวครั้งหน้าองค์หญิงจะเอามาทั้งตำหนักเลยนะรออยู่นี่ เฮ้ยถ้าใครมาที่นี่คือที่ไหนอะ
เกาะเกร็ดแก้ว
เกาะเกร็ดแก้วแวะมาให้อาหารลิงได้นะคะใครที่มาทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะตายแล้วลิงก็จะตายเหมือนกัน <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ค่ะตอนนี้องค์หญิงก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำประจำตำหนักเรียบร้อย
อ๋อยังใส่ถุงเท้าอยู่เลย
ฮะเดี๋ยวไปเหยียบป
นีู่ชุดว่ายน้ำหนูเหรอลูก
อ๋อ
แล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะพาองค์ชายที่นอนอ้าวทำไมยังไม่ใส่ชุดว่ายน้ำล่ะ
ไปไม่เล่นน้ำเหรอ
บอกว่าไปใส่ชุดว่ายน้ำ
พาแม่มาเล่นน้ำเลยไม่เล่นน้ำล่ะ
เฮ้ยไม่อยากเล่น
ไม่ได้
เร็ว
ไปใส่ชุดว่ายน้ำเราจะได้ไปเล่นน้ำกันทะเลรอข้าก่อนเดี๋ยวข้าจะเข้าไปมอบความรักให้กับสัตว์น้ำทุกตัว องค์ชายไปเปลี่ยนชุดเร็วแล้วเนี่ยไปเล่นน้ำมันจะใส่ขายาวได้ยังไงไปเร็วไปถอด
พาแม่มาเล่นน้ำแม่แต่เตรียมชุดมา
อะไรเขาไม่อยากเล่นน้ำ
อะไรทำไมอะไป
มันดำแดดก็ร้อน
มาถึงทะเลแล้วไม่ยอมเล่นน้ำ
ทำไมอะเขากลัวดำเขาไม่อยากเล่น
จะกลัวดำอะไร
เร็วๆแม่รออยู่
กลัวดำก็ทาครีมกันแดดไงใส่ขายาวทำไมเนี่ยถอดออกมาจะกลัวดำทำไมเนี่ยทาครีมกันแดดเนี่ยองค์หญิงยังไม่กลัวเลยดูสิ
เร็ว
แม่ดึงกางเกงให้หน่อย
ไม่เอา
ตอนเด็กๆแม่ยังถอดได้เลย
นี่โตแล้วอายเขา
เจนนี่ถอดได้หน่อย
แม่มีดังโงไปบอกแม่เป็นเจนนี่แม่ใส่ชุดหัว
เร็วๆจะกลัวดำอะไรนักหนา
จะมีดราม่าไหมเนี่ยแม่ถอดกางเกงให้แม่จะเหยียบขากางเกงให้แล้วไปจะดึงไงเนี่ยแล้วไปต้องยืน
อ๋อเหรอ ขาเป็นจิ้งหรีดคืออะไรอะ
ใช่กางเกงขาจิ้งหรีด
แม่เขาเรียกขาเดฟขาจิ้งหรีดเลย
แม่ตั้งชื่อให้ใหม่
โห
ขาจิ้งหรีด
โบราณดูแม่ผมครับเรียกเกงขาเดฟว่าขาจิ้งหรีดโบราณโบราณเอ้ยไม่อยากเล่นนะ
ไป
เร็วๆ
ปล่อยไม่ปล่อย
อายอะไรเนี่ยโอ้โห
ทาครีมกันแดดมันก็เหนียวติดขนมาหมดเนี่ย
นี่อะถ้ามันติดขนใช่ไหมก็เอาขนออกง่ายๆไปเอาครีมกันแดดมาแล้วไปเอาที่โกนขนมาเลยเดี๋ยวนี้นี่เลยค่ะ Gillette Venus Comfort Glide ไปเขาว่าขนมันเยอะใช่ไหมกลัวดำ
อะไร
เนี่ยเอาครีมกันแดดมาสิ
ใช่ไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เนี่ย ทาไปมันก็ติดขนเงี้ยเขาก็ไม่อยากทานะดูดิมันก็
ก็ใช่ไงก็ปกติขนเยอะขนาดนี้ทาไปมันก็ติดขนนะครับนี่มีดโกนของ
ติดขนหมด อะ
Gillette Venus Comfort Glide ของเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าอะไร
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นมีดโกนสำหรับผู้หญิงโกนง่ายไม่ทำร้ายผิวแล้วก็ไม่มีสารเคมีด้วย
ว้าว
ดูสินี่ค่ะ Gillette Venus Comfort Glide แล้วก็ใส่เข้าไปแก๊กถอดเปลี่ยนหัวได้ง่ายมากดูสิ นี่ ดูบอกเลยถ้าเกิดว่าเอาไปลูบน้ำเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเจลแล้วก็ลูบลื่นง่ายสบาย
กลัวโกนแล้วขึ้นมาใหม่เส้นมันจะแข็งขึ้นมันหนา
โอ้ยถ้าเกิดว่าเส้นไปเนี่ยมันแข็งเงี้ยไม่เกี่ยวคือถ้าโกนไปอ่ะมันขึ้นมามันก็แข็งเหมือนเดิมมันเป็นกรรมพันธุ์แต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าไปเป็นขนอ่อนมันก็ขึ้นมาอ่อนแต่ถ้าไปขนแข็งมันขึ้นมาแข็ง
เหรองั้นโกนตรงนี้ด้วยได้ไหม
โอ้โอ้
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ไปเอา ควานมา สับหัวขาดเลยทีนี้
โกนดิเอาจะโกนรีบโกน
โกนค่ะเดี๋ยวเราลูบน้ำก่อน ไปก่อนโกนเนี่ยองค์ชายนั่งอะไรเนี่ยแหกขาแหกอะไรองค์หญิงนั่งมั่งได้ไหม
ดูแต่ขาผมก็รู้ว่าแมวที่บ้านดุมาก
บอกไปโดนขอบเตียงก็บอกไป แล้วเนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดดูสิ
เสียว วู้วู้ วู้ลื่นลื่นเอ้ยอย่าโกนย้อนดิ
โอ้ย อะไรล่ะคะองค์ชาย
อย่าโกนย้อนได้เปล่า
เก๋คนตามแมวดิ
ลงไปเดี๋ยวปาล์มคิดว่าปะการังเข้ามาทำบ้านทำรังอยู่ทำไง
แค่นี้นะคิดว่าประกาศอ๋อเสียว
ดูสิลื่นปื๊ดเห็นไหม
ไปก็อย่ามองดิ
โอ้ย
รูดเนี่ย
ไป
รูหายไปเลย
ขนเนียนกริบ
เนียนกิฟเลยอ่ะ
ว้าว
และอีกข้างหนึ่งนะคะนี่เราจะทำการใช้ Gillette Satin Care อันนี้บอกเลยแค่กดแค่นิดเดียวปรึ๊ดเดียวนิดเดียวนะมันก็จะเป็นฟองแล้วเราก็จะตีเป็นฟองขาวๆได้เลยดูดิเราทำการตีขึ้นมา
ว้าวน่าโกนมาไอ้
แค่นิดเดียวเท่านั้น
แม่แค้นโกนค่ะ
ว้า เก๋โกนยังเนี่ยฮะ
โกนแล้วค่ะเขาใช้ไปแล้วเรียบร้อยไม่งั้นจะกล้าใส่ชุดว่ายน้ำที่แบบว่า
ใช่
เป็นวันพีชได้ยังไงฮะ วันคลิปนั้นถึงพีชครั้งนี้เป็นวันพีช
ขาแม่เนียนป่ะ เนี่ย
โอ้เรียบร้อย
ว้าวขาคนหรือขานางเงือกเนี่ยฮะ
แป๊บเดียวเท่านั้นบอกเลย
เลื่อนปลื้ดเลื่อนปลื้ด ไม่ติดขนแล้ววะ
เห็นไหม
โอ้
รู้สึกดีว่ะเฮ้ยตอนแรกอะทาแล้วมันเป็นขนติดลุงรังหมดเลยตอนนี้ทารู้สึกว่า
เก๋ป่ะ
รุงรัง
ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด
มีสองสาวมาคนขนให้ดู
เฮ้ยความรู้สึกใหม่แปลกประหลาด
พร้อมยัง
โอเคพร้อมเล่นน้ำแล้วขาเนียนแล้วไปแล้ว
เหยียบแม่
อ่าไปเลยเหรอ
เอาลงในชุดนี้เลยเหรอ
กระโดดเลยนะ
ลองอีกด้วยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามันสูงไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณแม่แล้วก็คุณไปแล้วก็ลงไปเล่นยาย
เฮ้ย
เก๋จะลงไปเล่นยายเหรอ
ลงไปเล่น
เก๋จะลงไปเล่นยายใช่ไหม
เดี๋ยวจะลงไปพายายไปเล่นน้ำกันเลยค่ะไป
ยายรอจนหลับแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราพาองค์หญิงเข้าเกาะก่อนนะมานี่คือยานพาหนะขององค์หญิง
องค์หญิงขับเองไป
เอาองค์หญิงนะครับ เอาองค์หญิงองค์หญิงอยากเข้า
องค์หญิงมาค่ะ
องค์หญิง
องค์หญิงไปแล้วค่ะอยู่ดีๆองค์หญิงก็พาไปเลยวู้ฮู้
องค์หญิงขับเจ็ตสกีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเก๋เหรอ รู้แล้ว องค์หญิงพาแว้นว่ะ เฮ้ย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  อยากเร็วอยากเร็วองค์ชายพาแว้นพาเก๋ไปแว้นก่อน
โอ๊ยไปไม่เอาเขากลัว ไป
เข้าฝั่งเข้าฝั่ง เป็นไรที่รัก
โอ้กลัวเลยนะเกือบทิ่มอ่ะ
น้องหญิงลงไปแล้ว
องค์หญิงจะแก้ผ้าโอ๊ะ ทำไมอ่ะทิ่มทำไมอ่ะ ตอนนี้องค์หญิงเก๋ก็ได้ลงมาถึงแผ่นดินแล้ว
แผ่นดินน้ำเลยนะ
แผ่นน้ำก็ได้องค์ชายไปกำลังจะไปรับเสด็จแม่เดี๋ยวไปดูเลยว่าเขาจะไปรับยังไงขอท่าสวยๆนะตอนไปรับอ่ะ
ไปรับเสด็จแม่ก่อน
ไป โอ้ขันบอกขันบอก
เอาเสด็จแม่แล้วโอ้ฮัลโหลเสด็จแม่
ว่าไง
แม่ถือไว้ อย่าปล่อยนะ จำไว้นะแน่ อย่าพาวน
เสด็จแม่พาแล้ว
เก๋ช่วยแม่ด้วย
เกิดอะไรขึ้นเหรอพะยะค่ะ
เสด็จลูกแกล้งเสด็จแม่
แม่เป็นไงบ้าง
ไอ้หลอกคนนี้นี่
โอ๊ย มันสีอะไร
มันฉี่จะไหล
ไม่เป็นไรเจ็บเหมือนกัน
โอ๊ยขาสั่น ไปขาสั่น
นี่ดูขา น่ะ ไอ้แม่เจาะยางอ่ะ
โอ้เนียนเลยอะ
เออ
แต่ว่ามีรอยแผลอะไรก็ว่า
เนียนมาก
อ้าวเย็นโอ้ยไม่เล่นน้ำนานแล้วน้ำเล่นไงครับเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วโอ้ยเล่นอย่างนี้เหรอ
รู้สึกว่าจำท่าว่ายน้ำไม่ได้แล้วอ่ะไม่ออกมานาน
น้ำมันเล่นยังไง
เดี๋ยวเก๋แล้ว
ตัวตนที่แท้จริง
อย่าแม่ไปย้อมผมมาต้อง10,000นะแม่ไปย้อมมา10,000
ไปแกล้งแม่อะจะสกี
เขาบอกห้ามโดนน้ำทะเล
เหรอ
เอามาโดนน้ำทะเลหน่อยแล้ว
เดี๋ยวดูสิครับผมไปทำร้านมา10,000นะเนี่ยเขาบอกห้ามโดนน้ำทะเลไม่งั้นสีมันจะเฟดผมโดนแกงเก๋กับแม่จะลุมเขาใช่ไหม
อย่าเชื่อนี่ ไม่ลุมจะปล่อยไว้นี่แหละไป
ไปนั่งเรือเล่นนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายไปเล่นน้ำฝนนะ
เฮ้ยไปอย่าเล่นทรายเดี๋ยวคันตาเดี๋ยวเถอะ
ไม่เล่น
ไป
บ้านไหนสอนเนี่ยให้ฟอกทรายมาปาใส่หน้าเขาจะสาดน้ำกันไอ้บ้านี่เนี่ยเขาทำอย่างนี้พระเอกอ่ะเขาเล่นกับนางเอกอ่ะเขาทำอย่างนี้ไป
เด็กเลยเดี๋ยว ใส่
โอ้ยผมโดนไล่ออกจากครอบครัวแล้วครับดูดิเนี่ย
เนอะ
เขาไล่ผมออกจากครอบครัวครอบครัวผมเลยครอบครัวเขาอยู่ต่างประเทศ
อันนี้ครอบครัวใครเนี่ย
เอาเหรอ
ออกมาเก๋ออกมา
อะไรเขาสลับดีเอ็นเอกันแล้วตอนไปหลับนอนอ่ะ
สลับ DNA ตอนหลับนอนด้วย
ก็หลับนอน
เก๋ว่าตอนหลับนอน
เป็นเรื่องปกติที่ องค์หญิงจะแกมมาผิดภาษาไทยอ่ะ
สลับดีเอตอนหลับนอนชัดเลย
เฮ้ยองค์หญิงจะภาษาไทยแกมมาผิดอะไรวะ
ชัดเลย
ไวย
พูดผิดดีความหมายเปลี่ยนนะ สงสัยผมสลับดีเอ็นเอของเก๋จริงด้วยดูดิ
ทำไม
ตื่นมาขาเนียนเลย ตื่นมาขาเนียนเลยครับสองข้าง นี่สลับดีเอ็นเอมาเนี่ย หนาวอุ้ยไม่ได้ลงน้ำทะเลนานมาก
เฮ้ยหัวเปียกหัวเปียก
หัวไม่เปียกเฮ้ยถ่ายคลิปล่าสุดที่เราลงทะเลนี่เป็นปีแล้ว
ดูยายดิ
ใช่
ตอนคลิปไปทูโทบิดก็ไม่ได้ลงทะเลนะก็
ใช่
ยืนขี่
น้ำ ใช่ป่ะ
ขี่แม่ดีกว่า
อ้าว
ไปก็ไม่ได้เล่นน้ำ
แม่ไปเลย
เขาขี่เก๋อีกคน
หนีไปหนีไป
ลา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 
อะไรวะ
ฉันจะพาเธอไป
ผมตันมากเลยครับคลิปเนี้ย แม่ผมไปเป็นแม่เก๋ไปละ งงว่ะโดนไล่จะออกจากครอบครัวแล้ว
โหแต่ขาเนียนมากเลยนะเนี่ย
วิ อันนี้นี่เราแทบจะไม่ต้องแบบว่าทำสปาเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าไอ้ตรงเจลของ
เพราะว่าอะไร
Gillette Venus Comfort Glide อ่ะมันมีเจลที่เหมือนสปาเลยเนี่ยสปาทรายเห็นไหม
เฮ้ยเหมือนสครับเลยอ่ะ เห็นยังนี่นะเดี๋ยวเราสร้างปราสาทสามภูเขาแม่เกทาเรื่องเกทำรูปโจ เกทำเรื่องเกทำรูปโจเกทาเรื่อง
ไม่ใช่เขาแน่ถ้าเขาสร้างน่าจะอันใหญ่กว่านี้
เล่นอะไรวะ
ตอนนี้หาดเขาจะปิดแล้วเนาะเดี๋ยวผมกลับขึ้นฝั่งเลยละ พาแม่ดูกัน แม่เร็ว เดี๋ยวพาแม่เก๋กลับเรือครับเบาๆแล้วนี้ชิวๆเบาๆจะปล่อย
โอ๊ยไป
แม่สรุปใครเป็นลูกแม่กันแน่ระหว่างไปกับเก๋ฮะ
นะสองคนแหละไม่มีลูกสาวกับลูกชาย
เอาคนเดียวเอาคนเดียว
เฮ้ยอย่าเลือกคนเดียวบางที
ไม่ได้ ลูกแฝดลูกแฝด
แม่สองคนเหรอสองคนเหรอ เอาคนเดียวพอ
เอาลูกไปลูกไปลูกไป
เออลูกไปเนี่ยกาหัวเน่าอยู่ตรงกลางเนี่ย
แต่ในใจแม่ก็คิดว่าเก๋คือลูกของแม่
ลูกไป
โอเคจบคลิปแล้วนะคะก็อันนี้บอกเลยว่าได้ขึ้นเรือแล้วก็กลับพระตำหนักอย่างปลอดภัยนะ
โอ้ดิขาเขาเนียนเลยเนี่ยวันเนี้ย
อ้าวขาเนียนสิคะเพราะว่าอะไรเอามาดูนี่ ขาเนียนแบบนี้เนี่ยนี่
โหเนียนเนียนมาก
เฮ้ยเก๋
ลงมาดึงองค์ชายลงมา
เดี๋ยวเขาไง
ขาเนียนแบบนี้เพราะว่าอะไรต้องขอบคุณอะไรคะนี่เลยต้องขอบคุณ Gillette Venus Comfort Glide แล้วก็ Gillette Satin Care นี่ไง
ว้าว
เป็นโฟม บอกเลยตีตุ๊บตุ๊บตุ๊บขอตีอีกทีนึงนะคะเนี่ยนี่อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปตามไปซื้อได้นะคะสามารถไปซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าจะเป็นที่
โอ้ขาเนียนเลย
Lazada Shopee ออนไลน์ก็มีนะคะผมนี่แม่ฝากดูหน่อยหนูอยากตี
แม่จะเอาไปใช้แล้วเนี่ย
ได้เลยค่ะแม่หนูอยากตีค่ะ
ไม่อยากขาเนียน
คนแถวนี้
ตีโฟมอยากตีโฟมเหรอ
เลย
อยากตีคนแถวนี้จากที่มันเป็นเจลสีไฟฟ้าจะกลายเป็นเจลล้างหน้าอย่างนี้
เฮ้ย เดี๋ยวเขาตก
สนุกเลยนะ
จบคลิปเลยดีกว่าแม่นี่โอ้โหดูดิโอ้
โอ้
นี่เป็นโฟมอย่างนี้แค่บีบไปนิดเดียวนี่นะโอ้ขอบคุณนะคะ
ว้าว
Gillette นี่ที่แบบว่าเสกโฟมเนี่ยแล้วก็ขอบคุณ
ว้าว
I love yachting ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่แบบว่ามีเรือแบบว่าสวยๆที่ทำให้เราได้มาเที่ยวกับครอบครัว แล้วก็ได้เนียนขาวใส แล้วก็
เขานี่เนียนไม่ใช่เก๋
ถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากจะดู ว่าเก๋ใช้ Gillette Venus Comfort Glide หรือเปล่าอะไปดูในรูปใน IG ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ถ่ายรูปถ่ายรูปอย่า
จับโยนลงอ่ะ
ไปไม่กล้าโยนหรอกเขาว่ายน้ำไม่เป็นทำเป็นคิดว่าเขาจะกลัว โอ้ย เนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวทำตัวเองทำไมอ่ะ
ใครทำองค์หญิงฉันประหารแน่ สั่งมันไปประหารไปเข้าตาเขาเลยเขาลืมตาไม่ได้แล้ว
องค์หญิงกลายเป็นลิเกแล้ว
มันไม่กลับมาแล้วอะองค์ชายไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยบ๊ายบาย